เดี๋ยววันนี้เรามาทำหมูผัดพริกหยวกกันครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทำกันเลย เริ่มจากการหั่นพริกหยวกก่อนเลย จะเป็นพริกหยวกหนึ่งร้อยกรัม พอได้แล้วเราจะไปเริ่มทำผัดพริกหยวกกันเลยครับ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไป แล้วนำกระเทียมสับลงมาหนึ่งช้อนโต๊ะ ผัดให้หอมเลยครับ พอกระเทียมของเราเริ่มหอมฟุ้งแล้ว เราก็นำเนื้อหมูลงมาหนึ่งร้อยห้าสิบกรัม ตามด้วยพริกหยวกที่เราหั่นไว้ เราจะผัดให้ทุกอย่างมีความหอมก่อนนะครับ พอทุกอย่างได้ที่แล้ว เราจะมาปรุงรสกันเลยครับ เติมน้ำเปล่าลงไป ห้าสิบ กรัม แล้วปรุงรสด้วยน้ำมันหอย หนึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนโต๊ะ ซอสภูเขาครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายขาวครึ่งช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส แล้วก็พริกไทยป่นครับ ทีนี้เราก็ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันดีเลยครับ เราจะผัดด้วยไฟแรงนะครับ จะทำให้พริกหยวกของเรามีความกรอบแล้วก็มีความหอม โอเค เสร็จแล้วครับ ผัดพริกหยวกสูตรบ่าวต๊อบ น้ำพอขลุกขลิก น่าทานมากๆเลยครับ เพื่อนๆลองไปทำดูครับ